สวัสดีค่ะ เมื่อเวลา 17:20 น.วันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ราชวัลลภเทิดไท้ จอมราชา 72 พรรษามหามงคล ณ พระลานพระราชวังดุสิต ในการนี้พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงนำการสวนสนาม ของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ และทหารรักษาพระองค์สามเหล่าทัพ ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองผสม พร้อมด้วยพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ร่วมสวนสนาม ทรงม้านำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ทรงรอเฝ้ารับเสด็จ ณ พระพลาที่ประทับ ในการนี้รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนไปตามพระลานพระราชวังดุสิต หน้าแถวทหารรักษาพระองค์ ทรงตรวจพลสวนสนาม รถยนต์พระที่นั่งเทียบที่หน้าพระพลา ประทับพระราชอาสน์ หน่วยทหารรักษาพระองค์ เดินแถวในรูปขบวนสวนสนาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จไปประทับยืนที่มุขหน้าพระพลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี องค์ผู้บังคับกองผสม เดินแถวสวนสนาม ผ่านพระพลาที่ประทับแล้ว เสด็จขึ้นมุขหน้าพระพลา หน่วยทหารรักษาพระองค์สวนสนามแล้ว กลับประจำที่เดิมครบทุกหน่วย ประทับพระราชอาสน์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด กราบบังคมทูลพระกรุณา ถวายพระพรชัยมงคลจบแล้ว เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ แล้วกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณตน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาท เสด็จลงจากพระพลาไปประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับ